สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านได้ปลาตะเพียนไข่มานะคะ แม่บ้านนำมาทำเมนูปลาตะเพียนไข่ต้มมะขามสดค่ะ นำปลามาขอดเกล็ดควักไส้ล้างให้สะอาดนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบก็มีตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ กระเทียมหอมแดงบุบค่ะ มะขามสดค่ะ ต้มมะขามสดให้นิ่มแบ่งไว้ 3-4 ฝักค่ะ ที่เหลือนำไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะ ตะไคร้บุบนะคะนำมารองก้นนะแล้วก็นำปลามาวางนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อค่ะ ปลาตะเพียนนี่ก้างเขาเยอะนะคะ เวลาที่จะทานก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ แต่ว่าเขาอร่อยมากๆค่ะ นำตะไคร้มาวางบนปลานะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมบุบ หอมแดงบุบนะคะ ใส่เยอะก็จะทำให้หอมหวานอร่อยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นำมะขามสดที่ต้มแล้วเป็นฝักนะคะ นำมาวางค่ะ ที่เราแบ่งไว้นะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำสะอาดให้ท่วมปลาเลยค่ะ นำหม้อไปตั้งไฟพอเดือดแล้วก็ลดไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ เดือดแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ช้อนเอาฟองออกค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของยายเล็กนะคะ เวลากลับมาบ้านต่างจังหวัดทิ้งก็จะได้กินนะคะ หอมอร่อยนะคะ จากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามสดนะคะ ที่เราคั้นเอาไว้อะค่ะ แม่บ้านจะใส่ไป 3 ทัพพีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิม น้ำมะขามสดนะคะ ที่เราคั้นเนี่ยเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ แต่ละบ้าน มะขามเขาก็จะมีความเปรี้ยวแตกต่างกันนะคะ แต่ละต้นด้วยค่ะ ต้องใช้การชิมเอาค่ะ โรยใบมะกรูดเพิ่มค่ะ ชิมรสชาติดูออกเปรี้ยวเค็มพอดีแล้วค่ะ กลมกล่อม แล้วก็มีความหวานของปลานะคะ ปลานี่ที่จะอร่อยเราต้องเลือกปลาที่สดนะคะ ยิ่งมีไข่ติดมาด้วยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมทาน ซดน้ำร้อนๆ โล่งคอมากๆค่ะ มะขามสดเขาก็จะช่วยให้ชุ่มคอค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่ละมุนกว่าส้มมะขามเปียกค่ะ ปลาตะเพียนหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าก้างเยอะค่ะ แต่ว่าเขามีเสน่ห์ตรงที่ก้างเยอะ แต่ว่าเนื้อเขาอร่อยมากๆค่ะ เวลาทานเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะคะ ค่อยๆหยิบก้างออก ค่อยๆทานนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ